สวัสดีครับเพื่อนๆ smart f ฟิ i n g o ทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการอัปเกรดเป็น ps นะฮะอัตโนมัติภายใน1น,นาทีซึ่งไม่ต้องรอนะฮะหลายนาทีเพื่อ,อคำยืนยันจาก admin หรือว่าเจ้าหน้าที่นะครับอย่างเช่นที่เราจ่ายที่ผ่านมานั่นคือ banking online รอประมาณนี้นะฮะ ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ถ้าท่านใดที่สะดวกลักษณะน,น,นั้นก็ก็คือปกติได้อยู่นะครับไม่ใช่ศาสนาแต่ถ้าท่านใดที่ต้องการแบบสะดวกและก็เร็วนะฮะก็สามารถที่จะชาระด้วยวิธีการนี้ได้นะครับนั่นนั่นคือชาระด้วยบัตรเครดิตหรืรอบัตรเดบิต นะฮะเท่านั้นนะครับแล้วก็ถ้าระบบะระบบเขาตัดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะฮะ p s ก็จะขึ้นอัตโนมัติเลยทันทีเลยนะครับซึ่งไม่ต้องรอนะครับโอเคก่อนที่จะไปอัปเกรดนั้นนะครับขอให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างก่อนนะครับเพราะว่าบางยูเซอร์นะครับเขาจะมาอัปเกรดเป็นภาษาไทยหรือ บ้านยูสเซอร์เขาอัปเดตให้แล้วนะฮะถ้าหากว่ามันเป็นภาษานี้อยู่หรือเป็นภาษาไทยก็ดีนะฮะเราก็ต้องเลื่อนดูทุกครั้งนะฮะเลื่อนลงมาด้านล่างแล้วก็เลือกเลือกช่องที่เขียนว่า Mul ลติ o u n t r y นะฮะนั่นคือเลือกประเทศนะฮะก็คือเลือกประเทศของเราขอให้เรากดตรงนั้นเลยนะครับกดเพื่อให้เราเลือกเป็นประเทศไทยของเรานะครับให้เลือกตรงนี้นะครับเป็นประเทศไทยกดเข้าไปเลยนะครับเราก็คอนเฟิร์มแล้วก็เลือกภาษาไทยนะครับ โอเคพอเรากดตรงนี้นะฮะระบบก็จะอัปเดตอัตโนมัติให้กับเราเลยนะครับเป็นประเทศไทยแล้วก็เป็นภาษาไทยนะครับโอเคเขาให้เราไปที่ช่องอัปเดตเลยนะครับกดเลยนะครับโอเคแป๊บหนึ่งนะครับโอเคแล้วก็เลือกสินค้านะฮะจะอยู่ช่องนี้นะครับสินค้าเขาให้เราเลือกสินค้านะครับ สินค้าจะมีอยู่นะที่เป็นไอเทมไอคิสแพคนะฮะจะอยู่ประมาณนี้แล้วก็สินค้าก็จะเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวเลือกของการอัปเกรดนะครับสมมุติว่าหากว่าเลือกเป็นเ,เลือกเป็นกระเป๋านะฮะก็ให้เรากดที่ตรงนี้เลยนะครับรกดเข้าไปแล้วก็เลือกคําว่าชัวกดคําว่าชัวนะครับกดไปเลยนะครับแล้วก็เลื่อกเรื่องมาด้านล่าเห็นเนี่ยก็คือซื้อตอนนี้นะฮะก็ขอให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ โอเคพอกดไปแล้วเนี่ยก็คือเราก็ใส่เบอร์รโทรอะไรเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ที่อยู่อะไรให้เรียบร้อยนะฮะตรงนี้นะครับอันนี้คือใส่ไปแล้วนะฮะอันนี้คือตัวอย่างนะครับนี่ก็ตัวอย่างแล้วก็ให้เรากดคําว่าส่งนะครับกดไปเลยนะครับพอกดมาแล้วนะครับปกติที่ผ่านมาเราก็จะจ่ายได้วิธีออนไลน์นะฮะอันนี้คือก็คือจ่ายได้นะฮะปกตินะฮะก็คือตามความสะดวกของหลายๆคนเลยก็ได้นะครับแ <c oughs> ต่ว่าบางท่านก็ต้องการเร็วอะไรประมาณนี้ก็จะมีวิธีอีกวิธีหนึ่งให้เขานะครับ นั่นคือขอให้เรากดไปที่ไทย Pay in นะครับกดไปเลยนะครับพอกดมาแล้วนะครับขอให้เราเลือกทงนี้ก่อนเพราะบัคเครดิตมันจะอยู่ในทงนี้นะฮะนั่นคือทงมาเลเซียนะครับขอให้เรากดตรงนี้นะครับโอเคพอกดมาแล้วนะครับขอให้เราเลือกที่บัคเครดิตการ์ดนะฮะก็คือนะฮะแล้วก็กดไปด้านล่างนี้นะครับกดเลยนะครับโอเคแป๊บหนึ่งนะครับ กดนี้ก่อนถกอภัยแล้วก็กดเปย์นะครับโอเคแป๊บหนึ่งนะครับพอกดเสร็จแล้วนะครับขอให้เราเนี่ยใส่เลขบัตรของเรานะฮะเลขที่อยู่บนบัตรในบิหรลอบัตรเครดิตก็ตามนะครับแล้วก็ใส่ชื่อของเรานะครับแล้วก็ใส่เดือนที่หมดอายุนะฮะแล้วก็ปีที่หมดอายุเหมือนกันนะฮะที่อยู่บนบัตรเรานะครับแล้วก็กดสับมิสนะฮะ สมมติด้านล่างนี้นะครับกดไปแล้วก็จะมีข้อความอยู่ว่าให้เรากดเลข OTP ของธนาคารเ <pue> พื่อส่งมาที่ข้อความเรานะครับแล้วก็เอาเลขนั้นน่ะก็มาใส่เข้าไปแล้วก็สมมติไปนะครับแล้วก็จะมีเลข3ตัวที่อยู่หลังบัตรเรานะครับที่อยู่ในช่องเวลาเราที่อยู่ในช่องที่เราเซ็นเซ็นชื่อเนะี่ยมันจะมีอยู่นะครับก็คือเลข3ตัวก็เอาเลขนั้นใส่เข้าไปนะฮะแล้วก็สมมติไปก็ถือว่าเป็นอว่าเรียบร้อยนะฮะร,ระบบก็จะตัดอัตโนมัติ นะฮะในการตัดเงินแล้วก็ PS ก็จะขึ้นอัตโนมตัติทันทีเลยเป็น PS เลยนะครับซึ่งไม่ต้องรอว่าประมาณกี่นาทีกีน่นาทีที่จะอัปเกรดให้กับเรานะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ต้องการสะดวกร,รูปลักษณะนี้นะครับแต่ถ้าต้องการที่จะอัปเกรดแบบที่มีอยู่ในเวลานี้คือออนไลน์เบรกกิ้งก็คือก็คือก็คือ,คอจะทำด้วยวิธีการนั้นก็ได้อยู่นะครับนั่นคือปกตินะครับโอเคนะครับเค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ